รู้ไหม แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่าทึ่ง และมีเสน่ห์สุดๆไปเลย มาดูกันว่ามีเกร็ดความรู้อะไรเกี่ยวกับเพื่อนซี้สี่ขาขนปุยของเราบ้าง นักล่าผู้เงียบเชียบ แมวเป็นนักล่าโดยธรรมชาติดวงตาของมัน ถูกออกแบบมาให้มองเห็นได้ดีในที่แสงน้อย ช่วยให้พวกมันล่าเหยื่อในตอนกลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้หนวดของแมวยังทำหน้าที่เป็นเสาอากาศ ช่วยให้มันรับรู้ถึงการเคลื่อนไหว และการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมได้ดีเยี่ยม หลับเก่งเป็นที่หนึ่ง แมวใช้เวลาส่วนใหญ่ของวันไปกับการนอน โดยเฉลี่ยแล้ว แมวจะนอนหลับประมาณ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงต่อวัน เพื่อเป็นการเก็บสะสมพลังงานไว้ใช้ล่าเหยื่อและเล่นสนุก รักความสะอาด แมวเป็นสัตว์ที่รักความสะอาดมากๆ พวกมันจะใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเลียขนตัวเอง เพื่อทำความสะอาด และจัดแต่งขนให้เรียบร้อยอยู่เสมอ นอกจากจะช่วยให้ขนสะอาดแล้ว การเลียขนยังช่วยระบายความร้อนออกจากร่างกาย และกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตอีกด้วย เสียงร้องหลากหลาย แมวไม่ได้แค่ร้องเหมียวเหมียวเท่านั้นนะ พวกมันสามารถส่งเสียงได้หลากหลายแบบ ทั้งคราง เปอร์ ขู่ ฮิส คำราม กราว หรือแม้แต่เสียงสูงสูงต่ำๆที่เรียกว่า ทริล ทริล ซึ่งแต่ละเสียงก็มีความหมายแตกต่างกันไป เป็นนักกายกรรม ด้วยความยืดหยุ่นของร่างกาย และหางที่ช่วยรักษาสมดุล แมวจึงเป็นนักกายกรรมตัวยง พวกมันสามารถปีนป่ายกระโดด และลงจากที่สูงได้อย่างน่าทึ่ง โดยไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บ จมูกแมวไม่เหมือนกัน เหมือนกับลายนิ้วมือของคนจมูกของแมว แต่ละตัวจะมีลวดลายที่ไม่ซ้ำกันเลยนะ มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับแมวเรื่องไหนที่คุณอยากรู้เพิ่มเติมอีกไหม